ตามที่เป็นข่าวในคลิปนะครับ ที่มีการ รถไปเบียดกัน ผมก็ได้มอบหมายให้ท่านปลัดกระทรวง ตรวจสอบเรื่องนี้มา2 วันแล้ว แล้วก็ได้มอบหมายให้ทางท่านหัวหน้าสำนักงานเลขา ประสานงานไปเพื่อขอโทษ อย่างไรก็ตามครับ ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะไปด้วย ก็ออกมา ขอโทษ นะครับ ขอโทษ ผู้เสียหายหรือเปล่าไม่ทราบตอนนี้ ก็ด้วยความจริงใจฮะเราไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้น และการเดินทางก็เป็นธรรมดานะครับ ไปก็เป็นคณะไปหลายคัน การดูแลก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้าง และเรื่องเหล่านี้ท่านนายกเองนะครับ ท่านก็กำชับ ทุกครั้งเวลาเดินทางไปไหนถ้ามีรถนำขบวน ก็ต้องระมัดระวังอย่าสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน เหตุที่เกิดวันนี้ ก็ต้องกราบขอโทษอีกครั้งหนึ่ง แทนทุกคนในคณะทำงานที่ไปราชการที่จังหวัดตราดและก็จันทบุรีครับ แล้วเราก็พร้อมนะฮะให้เจ้าหน้าที่ประสานไปแล้วว่า มีสิ่งใดที่ยัง ไม่สบายใจติดใจเราก็ขอโทษ นะครับ ขอบคุณมากครับ